โอเค หัวข้อนี้เราก็มาดูกันในส่วนของ Bulk Transportation นะครับการหาที่มันมีขนาดใหญ่มากๆเนาะก็เป็นระดับไมครอน ในส่วนแรกนะ เรามาดูในข้อสอบ A level กันว่าเคยออกข้อสอบอะไรมาบ้าง ในหัวข้อของ Bulk Transport เอง ข้อแรกเราไปลองทำกันดู ลองจับเวลาสั้นๆนะ ประมาณ 1-2 นาที ลองทำข้อนี้ดู จริง ๆ แล้วไม่ยากเลย ลองทำครับ เนื้อหาจริงๆเนี่ยอยู่ในเรื่องของ Bulk Transport นะครับ หัวข้อแรกก็คือเป็นการเอาสารเข้า เอาสารเข้ากับเอาสารออกเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลักๆ พี่ปาล์มขอโฟกัสที่เอาสารเข้าแล้วกัน เพราะว่ามันมีหลาย ๆ หัวข้อ เอาสารเข้าเนี่ยเราจะมีการแบ่งอยู่ประมาณสัก 3 หัวข้อก็คือ 1 Pinocytosis 2 ก็คือ Phagocytosis แล้วก็ส่วนที่3เนาะก็คือ receptor นะครับ มี receptor mediated เวลาเราเรียนเนี่ยครับสองส่วนที่พี่ปามอยากเน้นก่อนก็คือคำว่า pino กับ phago ส่วนใหญ่อะน้องจะรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้เราเรียกว่า drink ถูกไหมครับ drinking อันนี้เราก็จะเรียกว่า eating คำถามคืออะไรคือคำว่า eating แค่นั้นเอง ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ได้สนใจ definition มันมากเนาะ จริงๆแล้ว pinocytosis กับ phagocytosis เองเนี่ยเราดูที่ diameter ของสารที่เอาเข้ามา โดยทั่วไปเนี่ยครับถ้าเป็นในส่วนของ drinking เนาะมันก็จะน้อยกว่า 0.1 ถึง 0.2 ไมโครเมตรแหละนะครับ แต่ถ้าเป็นการ phagocytosis เนาะก็คือการมากกว่า 0.2 ไมโครเมตรนั่นเองนั้นถ้าเราเข้าใจ definition แล้วเนี่ยครับว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันแยกกันที่ขนาดเหมือนเรากินข้าวข้าวต้มกับเรากินโจ๊กบางทีโจ๊กอาจจะไม่ต้องเคี้ยวก็ได้มันกลืนได้เลย อันนี้ก็เป็นในการ drinking กับ eating ในรูปนี้เราก็มาดูกันง่ายๆเลยก็คือตัว pino เราก็จะมองว่าโอเค 1 เป็นการ drinking ก็ได้ไม่ผิดไม่ผิดแต่เราเข้าใจเพิ่มนะครับเพื่อให้เข้าใจ definition ให้ครบขนาดของถุงเนาะที่เว้าเข้านะครับประมาณ 0.1 ถึง 0.2 ที่เอาเข้ามาเนาะน้อยกว่านะครับน้อยกว่า 0.1 0.2 นะครับส่วนใหญ่พบที่ไหนล่ะ keyword ก็จะไปพบที่การเอาเข้าสู่ของพวกลำไส้เล็กก็ได้เนาะว่าจะเป็นส่วนของไตก็ได้นะครับส่วนใหญ่เนาะที่ small intestine ก็อาจจะพบได้ส่วนของไตเนาะก็คือ kidney ก็เป็นการเอาสารเข้าเนาะเป็นถุงๆนะครับถัดมาในส่วนที่ 2 เองก็คือเป็น phagocytosis phagocytosis คืออะไรเนาะ phagocytosis ก็คือการเอาเข้ามาขนาดใหญ่นั่นเองแล้วก็เรียกว่าการ eating ก็เป็นขนาดมากกว่า 0.2 ไมโครเมตรนั่นเองส่วนใหญ่ก็จะพบในไหนล่ะ ก็จะพบในเม็ดเลือดขาวก็ได้ครับหรือว่าพวกกลุ่มสัตว์เซลล์เดียวไม่ใช่สัตว์เซลล์เดียวเนาะพวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวพวกอะมีบาพารามิเซียมยูกินาก็จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันตรงนี้สิ่งที่เราจะเข้าใจเนาะความแตกต่างของ pinocytosis กับ phagocytosis มันมีส่วนหนึ่งที่น้องจะจำเป็นที่ต้องรู้เนาะมันก็เคยเจอในพวกข้อสอบแบบแข่งขันพวกทุนคิงอะไรก็เคยเจอคือตัว pino กับ phago มีความแตกต่างกันนิดนึงคือตรงที่ว่า pinocytosis อ่ะเขาสามารถ absorption ได้เลยก็คือดูดซึมได้เลย โดยที่ไม่ต้องย่อยครับเวลาเราย่อยเนี่ยเราก็จะใช้ไลโซโซมใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไลโซโซมเลย แตกต่างจากตัว phagocytosis นะไม่สามารถดูดซึมได้เลย ต้องย่อยด้วยไลโซโซมก่อนแค่นี้เองจบแล้ว ในหัวข้อของ phagocytosis ก็จะมีประมาณนี้ pino กับ phago น้องว่ามันแตกต่างกันยังไงพี่ปาล์มแถม trick ให้อีกนิดนึงครับเวลาเราเรียนเนี่ยครับเวลาเราเว้าเข้ามาเนี่ยถุงมันเคลื่อนที่ได้ไง มันก็จะมีพระเอกของเราเนาะเจ้าตัวนี้นะเราเรียกว่าเจ้า motor protein เจ้า motor protein เนี่ยมันก็จะมีประมาณสัก2-3ตัวนะหนึ่งก็คือพวก kinesin กับพวก dynein อะไรพวกนี้เนาะพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่เคลื่อนที่เอาถุงเข้าเอาถุงออกถุงที่มันแบกอยู่ตรงนี้ครับก็คือพวก vesicle ที่เราเอาเข้ามานั่นแหละแล้วก็ฐานที่มันเดินอยู่ตรงนี้นะตอกแตกตอกแตกนะครับก็คือเจ้า microtubule จริงๆแล้วเนี่ยน้องสามารถ search Google ดูได้นะครับว่า เฮ้ยโปรตีนมอเตอร์โปรตีนที่ใช้ในการลำเลียงถุงแบบ .gf GIF เนาะมันก็จะเห็นว่าตัวมันเดินตอกแตกตอกแตกได้ด้วย อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ bulk transport อีกส่วนหนึ่งก็คือข้อสอบของเรานั่นเองก็คือตัวที่เป็น receptor mediated จากในรูปเองเราก็จะเห็นว่าเวลาที่ surface ของมันเนี่ยมันจะมีส่วนของ receptor อยู่ที่ surface ถูกไหมตัวนี้คือ receptor ก็จะมีความจำเพาะกับตัวที่เขาจะจับพอเขาจับปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดการคลอดคำถามคือคลอดได้ไง มันก็จะมีพวก coated protein ที่เคลือบอยู่ที่ membrane เนาะมันก็ทำให้เกิดการหน่วงแล้วก็เว้าเข้ามา พอมันเว้าเข้ามาแล้วเนี่ยก็เรียบร้อยครับก็เอาเข้ามาอาจจะไปบวกกับพวกไลโซโซมก็ได้นะอาจจะบวกพวกไลโซโซมเพื่อย่อยแล้วก็เอาไปใช้งาน โดยทั่วไปก็จะเป็นประมาณนี้อย่างที่เราคอนเซปต์ของมันก็คือ pinocytosis นะครับ endocytosis นะครับเรียนไปนะก็จะมีพบที่ไหนบ้างนะในส่วนของ receptor นะครับพี่ปามสรุปให้ receptor mediated นะตามด้วยคำว่า endocytosis นะครับหนึ่งก็คือเขาเอาเว้าเข้าเนาะขนาดอาจจะไม่ค่อยได้ซีเรียสมากนะครับแต่ว่าต้องมี receptor แล้วก็ key อีกอันหนึ่งก็คือจะต้องมี coat protein เว้าเข้ามาเนาะยกตัวอย่างเช่นพวก clathrin adaptin อะไรเงี้ยนะครับก็จะเจอได้เหมือนกันต้องใช้นะจริงๆก็ใช้เหมือนกันนะครับใช้ไลโซโซมเป็นผู้ย่อย แต่บางส่วนมันสามารถรีไซเคิลได้เหมือนกันก็ลองไปดู definition ชัดๆก็ได้ แต่อันนี้มันเป็นแบบสรุปง่ายๆนะครับของน้องๆก็จบแล้ว อันนี้คือพบที่ไหนอ๋อพี่ปั๊มลืมเขียนพบครับพบที่นะครับที่น้องเจอส่วนใหญ่ receptor เองก็จะเป็นพวก HDL LDL นะครับแล้วก็ VLDL ลำเลียงสะสมเนาะไปที่มันมีได้อยู่หลายอันเนาะอาจจะเป็นที่ตับก็ได้นะเซลล์ตับนะครับแล้วก็เซลล์พวกกล้ามเนื้อน้องก็จะเจอได้เหมือนกันโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ bulk transport จริงๆแล้วในหัวข้อ bulk transport นะครับมันจะไปอยู่ในโมดูลที่เท่าไหร่นะครับในข้อนี้เฉลยยังไงเรามาดูคอนเซปต์กันนะครับ ในส่วนของ HDL หรือ High Density Lipoprotein นั้นมีขนาด 10 นาโนเมตรนะครับ ประกอบด้วยโปรตีนประมาณ 20%ล้อมรอบไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลถูกลำเลียงเข้าสู่เซลล์ตับเข้าสู่เซลล์ตับ hepatocyte นะครับเป็นเซลล์ตับนั่นเองอย่างเข้มข้นเพื่อนำไปแปรรูปภายในเซลล์นะครับกระบวนการ HDL เข้าสู่เซลล์ตับเป็นแบบไหน เวลาเราเรียนในเรื่องของเขาบอกอยู่แล้วด้วยนะว่ามันมีเรื่ององค์ประกอบของลิโปโปรตีนที่ surface นะครับโดยทั่วไปพวกนี้ก็จะมี surface ของมันอยู่เป็นชนิดของพวก apolipoprotein พวกนี้ก็จะเข้าสู่เซลล์ตับได้เนี่ยมันก็จะมีสมมติว่าก้อนนี้คือเซลล์ตับเนาะก็จะมี receptor อยู่นะถ้าเราเอาง่ายๆก็คือพวก HDL พวก HDL receptor ถ้าเป็น LDL ก็จะเป็น LDL receptor ประมาณนั้นนะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็น HDL สองส่วนนี้มันก็จะเกิดการจับกันเนาะพอจับกันแล้วมันจะมีโปรตีนนะครับที่มาเคลือบอยู่ด้านล่างเขาเรียกว่า coated protein ก็ได้นะครับพี่ปามเขียนให้ง่ายๆนะ coated protein coated protein เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะเจอบ่อยๆเลยอ่ะง่ายๆก็คือพวก clathrin นั่นเองเวลามันคลอดเว้าเข้ามาสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันก็จะหน่วงนะน้องจินตนาการว่าตรงนี้เป็นก้อนใช่ไหมเวลาจับปุ๊บมันก็จะมีโปรตีนมาเกาะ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 แล้วก็หน่วงให้ membrane ของเราเว้าลงมา พอ membrane เราเว้าลงมาเกิดอะไรขึ้น เราก็มาดูรูปภาพกันเนาะพอ membrane มันเว้าลงมาแบบนี้เห็นปะยิ่งมีการจับกับ receptor มากขึ้นนะครับยิ่งมีการจับกับreceptor มากขึ้นสัญญาณที่มันส่งไปเนี่ยก็ทำให้ตัว coated protein มาเกาะมากขึ้น มันก็ยิ่งคลอดคลอดคลอดสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็หลุดเข้ามาภายในเซลล์นั่นเอง อันนี้ก็เรียกว่าการลำเลียงเข้าแบบ receptor mediated ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 4 จริงๆอ่ะในข้อสอบแนวเนี้ยครับส่วนใหญ่มันจะมีkeyword อยู่หลักๆ ก็คือพวกไขมันเนาะไขมันที่เป็นกลุ่มของ LDL นะครับ VLDL HDL นะครับอีกส่วนหนึ่งที่จะเจอก็คือพวกไข่แดงเนาะข้อสอบ A level เก่าๆก็จะออกอยู่ประมาณนี้จบแล้วในข้อแรกครับ ในหัวข้อของ Bulk Transport เองเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโมดูล1นะครับอยู่ในหัวข้อของการลำเลียงสารหรือ Cell Transportation นะครับจริงๆแล้วคอร์สนี้ใกล้จะเปิดแล้วในวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับสามารถเรียนได้ในทุกๆวันเสาร์ 10โมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืนผ่านช่องทางออนไลน์ Google Meet นะครับน้องคนไหนเรียนตามไม่ทันพี่ปั๊มก็มีเทปให้ทบทวนไม่จำกัดชั่วโมงนะครับในระยะเวลา 6 เดือนนะครับแล้วเราเจอกันในคลาสครับบ๊ายบาย